สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผม แต่ว่าครั้งนี้นะครับโอ้โหกว่าจะมาพบท่านได้ก็เกือบสองอาทิตย์นะครับผม เพราะว่ามันมีปัญหานะครับ ก็มีพายุฤดูร้อนนะครับเข้ามานะครับผมถล่มบ้านผมยับเยินนะครับ น้ำก็ท่วม ปรากฏว่าของเล่นเสียหายไปครับโอ้โหที่เห็นอยู่นะครับเป็นหนึ่งในสิบเลยนะครับผมยังคัดออกมาตากไม่หมดเลยครับ บ้านก็เพิ่งยังไม่แห้งดีเลยยังมีน้ำขังอยู่บ้างบางจุดนะครับผมวันนี้ก็เลยว่าจะมารีวิวให้ท่านได้ชมว่าเนี่ยของที่เสียหายจากหนึ่งในสิบส่วนที่มันเสียไปนะครับมีเป็นแบบไหนยังไงบ้าง แต่ว่ายังคัดไม่หมดเลยครับผมแล้วถ้าเกิดว่าคัดหมดแล้วเอามาตากใหม่เนี่ยก็กลัวน้ำก็จะท่วมอีกรอบหนึ่งนะครับก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเลยครับผมวันนี้ก็เออขอให้ท่านได้ชมก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรปรากฏว่าน้ำท่วมนี่หมดกำลังใจไปเยอะเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะเอ่อไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีนะครับผมฮะลองชมกันดูครับผมแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับผมถ้าว่าผมเออรีวิวผิดพลาดประการใดหรือว่าท่านไม่ชอบของเล่นที่ผมนำมารีวิวก็ขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ให้ผมผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นแบบไหนยังไงครับโอ้เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นของเก่าเก็บนะครับเป็นชุดเอ่อ Candy Toy นะครับผมจากบริษัท Apex Food นะครับผมเป็นของรุ่นเก่าก็จะหายากนะครับเนี่ยฮะตอนนี้ก็เลยต้องเก็บของขึ้นขึ้นขึ้นหนีน้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามีพายุมาอีกลูกหนึ่งนะฮะก็จะเป็นของ Candy Toy เก่าๆนะครับผมมาเป็นหุ่นประกอบนะครับผมเนี่ยฮะผลงานการเสียหายก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างนี้เป็นกล่องรุ่นเก่าก็จะหาดูยากแล้วครับผมเนี่ยฮะปรากฏว่าก็เสียหายยับเยินไปน้ำก็ยังเปียกๆอยู่เลยนะครับนะฮะไม่รู้จะทำยังไงครับกล่องก็ยับยุยี่หมดแล้วฮะไม่รู้ก็ว่าเสียดายจริงๆครับเนี่ยเป็นมันแบบนี้ฮะเสียหมดเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ อืมเยอะแยะมากมายเลยน้ำก็ยังจะเกาะอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ มันก็ยังไม่แห้งดีนะครับผมถ้าเกิดว่าแห้งไปกล่องก็จะติดกันหนึบหนับเลยฮะเนี่ยฮะก็เป็นแบบนี้เองนะครับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกไหมนะครับผม ลองชมกันดูครับผม ก็คัดคัดออกมาก็ค่อยแกะออกมาจากถุงนะครับผมจากถุงจากนะฮะเนี่ยเป็นของเก่าๆตัวนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวเลยครับสปอนนะครับผมปรากฏว่าน้ำท่วมเสียหายไปเรียบร้อยแล้วครับผมตัวนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวเลยครับนี่น้ำขังอยู่อย่างเงี้ยครับผม ไม่รู้ทำยังไงดีฮะอันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวเลยครับนี่อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่ก็เรียบร้อยนะครับเป็นน้ำขังหมดเลยนะครับผม นะฮะบางตัวก็รีวิวไปแล้วบางตัวก็ยังไม่ได้รีวิวนะฮะนี่อันนี้เพิ่งรีวิวไปแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับผมน้ำโดนน้ำท่วมหมดเลยนะครับมีหลายตัวนะครับที่ยังไม่ได้รีวิวให้ท่านได้ชมกันเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ฮะอันนี้ก็จะเป็นกล่องเล็กๆนะครับก็ยังไม่ได้เคยรีวิวเหมือนกันครับเนี่ยน้ำยังขังอยู่ในนี้อยู่เลยครับ นี่ฮะก็จะเป็นแบบนี้เองครับที่ผมไม่ได้รีวิวหลายวันเป็นสองอาทิตย์ก็คือทำใจไม่ได้เลยครับผมนอนไม่หลับไปสองสามคืนเลยครับมันเสียหายเยอะจริงๆเลยครับผมตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วแต่ว่าเนี่ยน้ำท่วมกล่องติดกันหมดเลยนะฮะอืมเป็นแบบนี้เอง ฮะบ้านที่บ้านจะถูกน้ำท่วมทุกๆปีแล้วครับผมน้ำท่วมทุกปีแล้วครับผม เป็นตัวทางนี้ก็จะเสียเลยอันนี้ก็รีวิวไปแล้วแต่ว่านะกล่องยับยุยี่เลยนะฮะ ก็ไม่แน่นะครับผม ก็จะขายก็เสียดายนะครับผมแต่ว่าดีไม่ดีเดี๋ยวก็ต้องเอามาขายแล้วครับผมก็ต้องล้างทำความสะอาดใหม่นะครับเนี่ยฮะน้ำก็ยังเปียกๆแบบนี้นะครับผม เนี่ยตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ เปียกหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นฝ้าเป็นน้ำเลยนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เอง ทุกตัวเลยนะครับผม ให้ดูดูครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวน้ำก็เสียมาแล้วฮะ น้ำก็ยังขังอยู่นี้เป็นฝ้าแบบเนี้ย นะฮะ ก็ต้อง เดี๋ยวขอเวลาผมต้องหน่อยนะครับในการที่ว่าจะเคลียร์ของเคลียร์อะไรต่างๆนะครับผมอันนี้ก็ตัวใหญ่นะครับเป็นแมลงนะครับนี่เสียดายสุดๆเลยครับเนี่ยซื้อมาเก่าเก็บตั้งนานแล้วครับผมแต่ว่าอย่างที่เห็นนะฮะเนี่ยครบชุดเลยนะครับผมน้ำท่วมกล่องพังหมดเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกล่องใหญ่มากๆแล้วนะครับ ให้ดูนะครับผม ตัวนี้ก็เสียไปเลยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผมนี่ฮะก็อันนี้ยังเป็นแค่เอ่อหนึ่งส่วนนึงนะครับผมที่ว่าของที่มันเสียหายนะครับผมนะเดี๋ยวผมเนี่ยถ่ายเสร็จผมก็ต้องเก็บอีกนะครับบางทีก็ยังอยู่ในถุงแบบนี้ฮะยังไม่ได้แกะออกมาเลยครับ น้ำท่วมนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นภายในบ้านนะครับผม เห็นไหมครับในถุงที่ใส่ฮะเนี่ยจะมีคราบโคลนคราบอะไรในบ้านตรงนี้ก็ขนของหนีน้ำหมดนะครับผมขนของหนีน้ำก็มีทั้งของลงของเล่นนะครับตรงนี้ก็มีของเล่นอยู่ ของเล่นจะมีเยอะมีอยู่ทุกที่เลยครับในบ้านนะครับผมนะ ก็จะเสียหายหมดเลยเพราะที่นี่มันเป็นเป็นเป็นบ้านที่ว่าผมไม่เก็บเก็บของเล่นซะมากกว่านะครับผมก็มีบ้านอีกหลังนึงนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาดูแลนะครับผมนะก็จะทิ้งของไว้ก็ไม่คิดว่าหน้าฝน มันไม่ถึงหน้าฝนเลยครับมันเป็นแค่หน้าร้อนนะครับผมแต่ว่ามันเป็นพายุฤดูร้อนนะครับผมก็ก็เฮ้ยมันไม่น่าน้ำมันจะท่วมผมก็คิดว่าเดี๋ยวหน้าฝนเนี่ยก็คงจะเก็บของขึ้นข้างบนหมดนะครับผมก็มีบ้านอีกหลังนะครับก็เป็นสองชั้นนะครับผมปรากฏว่าก็พวกเนี้ยกะว่าจะเตรียมมารีวิวนะครับนะฮะปรากฏว่าไม่ทันฮะแค่ฝนตกครั้งเดียวน้ำท่วมเสียหายหมดเลยเป็นพายุฤดูร้อนนะครับเสียดายไปเลยครับ อืม เนี่ยมีฝ้ามีน้ำยังไม่แห้งดีเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองฮะ ก็เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆแก้ไขทำกันไปครับผม เราไม่รู้จะป้องกันยังไงนะครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยฮะธรรมชาตินะครับบางทีก็เชื่ออะไรไม่ได้นะธรรมชาติเราคิดว่ามันจะไม่เกิดอย่างเงี้ยฮะมันยังไม่ท่วมหรอกมันเป็นหน้าร้อนที่ไหนได้นะเดี๋ยวหน้าฝนจะเก็บขึ้นมาเนี่ยฮะเป็นอย่างนี้เลยเป็นก้อนเลยครับผม เนี่ยฮะอันนี้ก็เก็บไว้อุตส่าห์ครบชุดนะครับผมเนี่ยชุดบาร์บี้แคนดี้ทอยนะครับปรากฏว่ายับเรียบร้อยนะฮะ ต้องรอให้มันแห้งพักหนึ่งแล้วก็มาทำกล่องใหม่นะครับผม เนี่ยเป็นก้อนเป็นก้อนไปเลย ติดเหนียวเสียหมดเลยครับผมนี่ก็เป็นน้ำขัง นี่ฮะ เสีย เยอะเลยครับผม ยังไม่ได้แกะอะไรเลย เป็นแบบนี้ อ่ะก็ทุกท่านถ้าว่าท่านใดน้ำท่วมแถวบ้านก็ผมว่าย้ายของขึ้นที่สูงดีกว่าครับผมเพราะผมนี่ประมาทไปหน่อยครับผมเนี่ยทำให้ของเสียหายหมดอันนี้ก็พวกนี้นะครับเก็บมาไม่ต่ำกว่าสามสิบปีแล้วครับเป็นชุดตัวต่อนะครับผมผมก็ไม่เคยแกะเล่นไม่ได้ต่อเลยครับผมว่าเนี่ยฮะตั้งแต่สมัยเรียนนะครับผม น้ำท่วมเสียหมดเลย ไม่รู้จะทำไง เสียดายจริงๆครับแต่อย่างว่านะครับ คนเราก็อย่างเงี้ยฮะมันก็เหมือนกับว่าความตายเราก็หนีไม่พ้นหรอกครับอย่างนี้ ก็เสียใจไปนะฮะสองสามวันเป็นอาทิตย์ครับผมเวลาทำใจได้แล้วก็น้ำก็ที่บ้านก็จะพึ่งแห้งก็เลยเข้ามาเคลียร์ของมาเก็บของเนี่ยดูน้ำดิครับเนี่ยน้ำยังขังอยู่เนี่ยฮะ เนี่ยตัวนี้ก็หายากสุดๆนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวเล็กๆนะครับผมน้ำก็ขังอยู่เนี่ย นะครับ น้ำก็หยดอยู่เนี้ยเลย นะน้ำน้ำอยู่ในนี้ฮะน้ำอยู่ในนี่เลยเดี๋ยวต้องเจาะออกนะครับผม อืมอันนี้ก็เป็นของเก่าหายากนี่บีดวอลก็เจอท่วมไปเหมือนกันนะฮะนี่ดูกล่องนะครับน้ำอยู่ข้างใน ก็เอามาตากวันนี้เพิ่งวันเป็นวันแรกนะครับผมก็เพิ่งจะมาเคลียร์ของเพราะว่าน้ำที่บ้านมันเพิ่งแห้งนะฮะเนี่ย หมดเลย ก็เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆมาเช็ดล้างทำความสะอาดกันไปครับนะฮะก็ต้อง เออใช้เวลาสักหน่อยนะฮะพักนี้ผมอาจจะเออได้รีวิวบ้างไม่รีวิวบ้างก็ต้องเออขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่อุตส่าห์ติดกดติดตามชมนะครับเนี่ยฮะของที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับผม เรียบร้อยหมดทุกกล่อง ยับเยินหมด นะฮะ นี่ฮะตรงนี้นะครับเพิ่งรีวิวไปตรงนี้ก็เป็นของ นี่ก็เป็นของแล้วมันยกย้ายเก็บขึ้น ข้างบนหมดเลยนะครับผม นี่เป็นของเนี่ยกล่องยับ กล่องแตกหมดเลย นะฮะนี่ก็เพิ่งจะแห้ง นะครับผม อืม มีเยอะเลย นี่ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม อันนี้จะเป็นบ้านบ้านบ้านเก่าคือว่าผมไว้เก็บของเล่นนะฮะเนี่ยก็จะมีเยอะแยะแบบนี้อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เลยต้องเก็บเข้ามาไว้ในห้องน้ำเนี่ยฮะก็จะมี มีของอยู่นี้ บางตัวก็รอดเพราะว่าถ้าเกิดอยู่บนถุงอย่างเงี้ยเขาจะรอดถ้าเกิดว่าไปวางต่ำๆอยู่ข้างล่างกับพื้นอย่างเงี้ยนะฮะเรียบร้อยหมดครับผมน้ำท่วมยับเยินเรียบร้อยเลย พวกตัวที่อยู่ก้นถุงเนี่ยก็จะเสียหายหมด ครับผมก็จะเป็นแบบนี้ นะ นะก็ต้อง <coughs> นะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปนะครับบางทีผมหายไปนะไม่ได้ไปไหนหรอกครับผมมันทำใจไม่ได้จริงครับน้ำท่วมบ้านเสียหายหมดเลยครับผม ไม่รู้ทำยังไง นะฮะของเขิงก็เสียไปเยอะนะครับผมแต่ก็ต้อง สู้ต่อไปครับ เราไม่มีสิทธิ์ที่ว่าจะเออจะไปห้ามธรรมชาติได้นะครับผมอันนี้ภายในที่ว่าเป็นห้องนะครับผมห้องที่ผมเก็บของนะครับก็จะเป็นห้องแบบนี้นะครับผม เละตุ้มเป๊ะหมดนะฮะเนี่ยแต่ก่อนก็วางวางของไว้ตรงนี้ฮะน้ำก็ท่วมเสียหายหมดเลย เนี่ยเก็บไว้เป็นลังๆๆเลยฮะพวกนี้นี้ก็จะอยู่บนนี้ก็จะรอดหน่อยครับผมก็จะรอดมาได้นะฮะ แบบเนี้ย อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะไม่ไม่เคยเล่นไม่เคยแกะนะครับผมก็จะอยู่ข้างในอย่างดีอย่างนี้ นี่ฮะนี่ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนไอ้ตัวที่ว่าอยู่ต่ำๆแบบนี้เรียบร้อยนะเรียบร้อยหมดเลยครับที่จะเก็บของเข้าไปทางด้านล่าง นี้ก็หนีหนีขึ้นไป ไว้ข้างบนเลย นะขนาดอยู่ในถุงอย่างนี้น้ำก็ซึมเข้าไปได้นะครับผมซึมเข้าไปได้เสียหายหมดแต่มาแขวนไว้ตรงประตูแบบนี้ฮะตรงประตู นี่ครับก็เป็นแบบนี้ เออ เดี๋ยวก็ เออก็ต้องค่อยๆเคลียร์นะครับผมค่อยๆทำไป มันทำยังไงฮะมันก็ค่อยๆมาเช็ดทีละตัวมาเออแกะไปทีละตัวอันไหนมีน้ำแล้วก็ค่อยๆเช็ดค่อยๆถูไปเพราะมันยังมีตั้งหลายเยอะมากนะครับผมนะฮะ ให้ท่านได้ดูผมก็คิดถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวที่ผมให้บอกนะครับบ้านน้ำท่วมแล้วก็เจอพายุนะครับผมนะฮะอันนี้ที่ว่าน้ำยังไม่แห้งนะอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย น้ำยังไม่แห้งนะครับผมน้ำมันบาดตรงกล่องที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับผมเป็นของเล่นทั้งหมดเลยนะครับผมต้องเก็บของหนีน้ำนะครับผมเนี่ยเป็นกล่องพวกนี้จะมีของเล่นเยอะแยะนะครับที่ว่าโอ้ยรีวิวกันอีกยาวนะครับผม ไม่มีหมดง่ายๆนะครับผม อืมนี่ก็ให้ท่านดูนะที่ผมหายไปเกือบสองอาทิตย์เพราะว่าทำใจไม่ได้เลยครับของเล่นเสียหายไปเยอะนะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับเดี๋ยวผมก็ขอเวลาเคลียร์ของสักนิดนึงเดี๋ยวตรงนี้ต้องยกเก็บใส่ถุงเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าผมก็กลัวเดี๋ยววันนี้ฝนตกอีกน้ำก็ท่วมอีกมันเป็นพายุเข้ามานะครับผมไม่รู้จะทำยังไงเลยครับผมมันแก้ไม่ได้นะครับผมต้องเก็บเก็บของขึ้นบนที่สูงหมดอย่างเดียวนะครับผมนะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาชมคลิปนะครับเดี๋ยวผมก็เออรอเคลียร์ของเสร็จละเออค่อยยังชั่วแล้วนะฮะทำใจได้แล้วผมก็จะนำของเล่นเงี้ยนะที่เป็นเงี้ยเสียๆเงี้ยมารีวิวให้ท่านได้ชมอีกนะครับว่าจะเอาตัวไหนแบบไหนดีนะครับผมอย่าลืมกดติดตามชมนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมนะขอขอบคุณมากนะครับผมท่านใดก็ยังไม่ได้กดติดตามก็กรุณากดติดตามนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม ให้ดูอีกทีนะครับผมเอาละครับผมนี่นะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม อ่า สวัสดีครับ